คนดีต้องมีคุณธรรม ถ้าไม่มีคุณธรรม ก็เรียกว่าดีแต่เปลือก คุณธรรมนี่ทำให้คนมีแก่นมีสาระ เช่นมีเมตตากรุณาอย่างนี้ เป็นจิตอาสาช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเกื้อกูล เป็นความเห็นใจเป็นความสงสาร เห็นคนอื่นตกทุกข์ได้ยากก็ลำบากก็สงสารเขา แล้วก็ช่วยเหลือเขา ถ้าดีไปกว่านั้นอีกก็ ไม่ค้าขายอาวุธ ไม่ค้าขายมนุษย์ ไม่ค้าขายสัตว์เป็นเพื่อเป็นอาหาร คนดีต้องไม่ทำเช่นนั้น จะให้คุณให้โทษอะไรแก่ใครก็พิจารณาให้ล้ำลึก ให้คุณที่แก่คนชั่วให้โทษแก่คนดีผิดทั้งนั้นนะ นี่คือคนดีต้องไม่ทำเช่นนั้น